ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ใต้คลิป หรือสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลวิเคราะห์ล่าสุดเลยครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ราคาทองคำณวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือมันร้อนแรงมากจริง ๆ
ใช่ค่ะ ร้อนแรงมากจริง ๆ ราคาทองคำ spot ในตลาดโลกเนี่ยเอ่อทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาลไปแล้วนะคะ ทะลุ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ไปเรียบร้อย
โห สี่พัน ดอลลาร์นี่เป็นแนวจิตวิทยาสำคัญเลยนะครับ ภาพรวมตอนนี้เอ่อยังเป็นขาขึ้นอยู่ไหม หรือว่าเริ่มน่ากลัวแล้ว
โครงสร้างหลักๆ นะคะ ยังเป็นขาขึ้นชัดเจนค่ะ เราเรียกว่า strong uptrend ได้เลย แต่แต่ก็มีสัญญาณเตือนเหมือนกันค่ะ จากพวก indicator ทางเทคนิค
สัญญาณเตือนแบบไหนครับ
ก็อย่างค่า อาร์ เอส ไอ ค่ะ Relative Strength Index ที่ใช้วัดการแกว่งตัวของราคา ตอนนี้มันพุ่งไปสูงมากเลยค่ะ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดหก
แปดสิบเจ็ดจุดหก นี่คือ
อยู่ในโซน overbought แล้วค่ะ คือซื้อมากเกินไป มันสะท้อนว่าระยะสั้นเนี่ย ตลาดอาจจะร้อนแรงไปนิด อาจจะต้องมีพักตัวหรือปรับฐานบ้าง
อ๋อ แต่แต่เหมือนผมเห็น indicator ตัวอื่นมันยังดีอยู่ใช่ไหมครับ อย่าง MACD อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย MACD ที่ดูโมเมนตัมเนี่ยยังเป็นบวกแข็งแกร่งนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ส่วน Stochastic ที่วัดแรงซื้อขายก็คือเต็มร้อยเลยค่ะ ร้อย พอดีเป๊ะ
อ้าว แบบนี้มันก็เหมือนขัดขัดๆกันสิครับ อาร์ เอส ไอ บอกร้อนแรง แต่ MACD กับ Stochastic บอกยังไปต่อได้
อืม มันก็เป็นการผสมสัญญาณกันค่ะ คือ อาร์ เอส ไอ เตือนว่าระวังพักตัวนะ แต่ MACD กับ Stochastic ก็ยังบอกว่า เฮ้ย แรงส่งมันยังเยอะอยู่ โมเมนตัมยังดี อาจจะแปลได้ว่า เอ่อ ถึงพักก็อาจจะพักไม่ลึก พักเพื่อไปต่อ หรืออาจจะแกว่งออกข้างไปก่อนก็ได้ค่ะ ภาพใหญ่จริง ๆ ยังดูดีอยู่
เข้าใจครับ คือภาพรวมยังดีแต่ระยะสั้นอาจมีแกว่งๆบ้าง พอขึ้นมาเร็ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วประกอบกับปัจจัยพื้นฐานตอนนี้คือ มันค่อนข้างหนุนทองคำมาก ๆ เลยค่ะ
ปัจจัยพื้นฐานนี่แหละครับที่อยากรู้ มีอะไรเป็นพระเอกดันราคาขึ้นมาขนาดนี้ครับ
หลักๆ เลยนะคะ ก็คือการทะลุ สี่พัน ดอลลาร์นี่แหละค่ะ พอราคามันเบรกแนวสำคัญทางจิตวิทยาได้เนี่ย มันก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอีก เหมือนคนยิ่งมั่นใจว่าเอาละทองยังไปต่อได้ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
ครับ แล้วก็มีเรื่อง
เรื่อง shutdown ค่ะ ภาวะ shutdown ของรัฐบาลสหรัฐที่มันยืดเยื้อไม่จบสักที อันนี้ก็สร้างความไม่แน่นอนสูง กดดันความเชื่อมั่นในสินทรัพย์เสี่ยง คนก็เลยยิ่งหนีมาหาทองคำ
อืม เรื่อง shutdown นี่ยังดูไม่มีทางออกง่าย ๆ เลยนะครับ แล้วเรื่องดอกเบี้ยล่ะครับสำคัญมากเลยใช่ไหม
สำคัญมากค่ะ ตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักเอ่อสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมปลายเดือนนี้
โอ้โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ คือตลาดค่อนข้างมั่นใจมาก ซึ่งการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นสัญญาณผ่อนคลายนโยบายการเงินโดยตรงเลยค่ะ มันทำให้ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำที่ไม่มีดอกเบี้ย มันลดลงเมื่อเทียบกับพวกพันธบัตร ก็เลยเป็นบวกกับทองคำเต็มๆ
ชัดเจนครับ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ก็เรื่องเงินทุนไหลเข้ากองทุน อี ที เอฟ ทองคำ โดยเฉพาะในฝั่งเอเชียอย่างอินเดียจีนนี่คือไหลเข้าทำสถิติใหม่เลยนะคะ สะท้อนว่านักลงทุนสถาบันเองก็ต้องการกระจายความเสี่ยงมาที่ทองคำเพิ่มขึ้น
เหมือนกับว่าทุกคนกำลังมองหาที่ปลอดภัยกันหมดเลย
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็บวกกับความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เดิมๆ ที่มันยังคุกรุ่นอยู่ทั้งตะวันออกกลางทั้งยูเครน หรือความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเอง คือปัจจัยเสี่ยงรอบด้านมันยังอยู่ครบค่ะ
สรุปคือปัจจัยพื้นฐานนี่เอ่อหนุนทองคำเต็มที่เลย ทั้งทางจิตวิทยา ทั้งพื้นฐานเศรษฐกิจการเงิน ภูมิรัฐศาสตร์
ถูกต้องค่ะ ชัดเจนมากช่วงนี้
โอเคครับ ทีนี้กลับมาดูทางเทคนิคกันบ้าง พอราคามันวิ่งขึ้นมาแรงขนาดนี้ แนวรับแนวต้านสำคัญสำคัญมันจะขยับไปอยู่ตรงไหนบ้างครับสำหรับทองคำสปอต
ค่ะ เนื่องจากมันทะลุแนวต้านเดิมขึ้นมาแล้ว แนว สี่พัน ที่เคยเป็นต้าน ก็อาจจะกลายเป็นรับแรก ๆ ไป แต่ถ้ามองแนวรับสำคัญจริง ๆ ระยะสั้นๆ ก็น่าจะอยู่แถวๆ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ถัดไปที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์
หมายความว่าถ้าจะให้ดีต้องยืนเหนือ สี่พัน ไว้ก่อน
ใช่ค่ะ การยืนเหนือ สี่พัน ได้ยังถือว่าโมเมนตัมดี แต่ถ้าสมมติว่าหลุด สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ลงมา อันนี้อาจจะต้องระวังนิดหนึ่ง อาจจะมีการพักตัวที่ลึกกว่าที่คิดได้ค่ะ
แล้วแนวต้านนะครับ หลังจากทำจุดสูงสุดที่ สี่พันสี่สิบเก้า ไปแล้ว เป้าต่อไปมองแถวไหน
เป้าถัดไปก็อาจจะมองแถวๆ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ก่อนค่ะ แล้วก็ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์เป็นแนวต้านทางเทคนิคถัดไป
ครับผม ทีนี้มาดูบ้านเราบ้าง ราคาทองคำไทยนี้วิ่งตามไปขนาดไหนแล้วครับ ตอนนี้บาทละเท่าไหร่แล้ว
อืม ถ้าคำนวณคร่าวๆนะคะ จากราคา spot สมมุติแถวๆ สี่พันสี่สิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็มีค่าพรีเมียมนิดหน่อย บวกกับอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ที่ประมาณ สามสิบสองจุดห้าสาม บาทต่อดอลลาร์ ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์บ้านเราก็น่าจะอยู่แถวๆ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ
โอ้โหทะลุ หกหมื่นสองพัน ไปแล้ว ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย สัปดาห์เดียวนี้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ เจ็ดร้อย บาทได้เลยค่ะ ในสัปดาห์เดียว ก็ได้ทั้งอานิสงส์จากราคาทองโลกที่พุ่งขึ้น แล้วก็เงินบาทที่อ่อนค่าลงเล็กน้อยด้วยค่ะ
สุดยอดเลยครับ ใครซื้อไว้ก่อนหน้านี้ยิ้มแก้มปริเลย แล้วแนวรับแนวต้านทองไทยล่ะครับ
สำหรับทองไทยนะคะ แนวรับน่าจะอยู่โซนประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ส่วนแนวต้านก็น่าจะมองแถวๆ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย ถึง หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
ครับ มาถึงคำถามสำคัญเลยครับสำหรับนักลงทุนด้วยสถานการณ์ที่มัน อทั้งร้อนแรงทั้งผันผวนแบบนี้ เราควรจะมีกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับ
ค่ะ อันนี้ก็คงต้องแล้วแต่สไตล์แล้วก็ความสามารถในการรับความเสี่ยงของแต่ละคนนะคะ แต่หลักๆ ก็จะมี สอง แนวทางค่ะ
ครับ
แนวทางแรกคือ follow buy ค่ะ หรือว่าซื้อตามเมื่อราคามันมีแรงส่ง ทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไป อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะรับความเสี่ยงได้สูงหน่อย ชอบความเร็วไม่อยากตกรถค่ะ
แล้วจังหวะเข้าซื้อ follow buy นี้ดูยังไงครับ
สำหรับทอง spot นะคะ ก็อาจจะรอให้ราคาสามารถยืนเหนือแนวต้านล่าสุดที่ สี่พันสี่สิบเก้า หรืออาจจะรอให้ทะลุ สี่พันห้าสิบ ไปเลย เพื่อความมั่นใจแล้วค่อยเข้าซื้อค่ะ เป้าหมายก็มองไปที่แนวต้านถัดไป สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ หรืออาจจะไกลถึง สี่พันสองร้อย
แต่ต้องมี stop loss ด้วย
สำหรับ follow buy จุด stop loss อาจจะตั้งไว้ใต้แนวรับสำคัญที่เพิ่งทะลุขึ้นมา เช่น ต่ำกว่า สี่พัน ดอลลาร์ หรือ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ แล้วแต่ความเสี่ยงที่รับได้ค่ะ
แล้วถ้าเป็นทองไทยล่ะครับ follow buy เหมือนกันไหม
คล้ายกันค่ะ ทองไทยก็อาจจะรอให้ราคายืนเหนือแนวต้านแถวแถวๆหกหมื่นสองพันสองร้อย บาทให้ได้มั่นคงก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อ เป้าหมายก็ หกหมื่นสองพันหกร้อย บาท แล้วก็ หกหมื่นสามพัน บาท จุด stop loss ก็อาจจะตั้งไว้แถวแถวๆหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
ครับ นั่นคือสาย follow buy และอีกสายหนึ่งล่ะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบไล่ราคา
อีกแนวทางก็คือ buy on dips ค่ะ หรือว่ารอซื้อตอนที่ราคามันย่อตัวลงมาหาแนวรับ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เอ่อใจเย็นกว่า รอจังหวะได้ ไม่อยากเข้าซื้อตอนราคาสูงสูง
แล้วจะรอรับตรงไหนดีครับสำหรับ Spot
สำหรับทอง spot นะคะ ก็อาจจะรอซื้อในโซนแนวรับที่บอกไปคือแถวแถวๆสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ตั้ง stop loss ไว้ต่ำกว่านั้นหน่อย เช่น หลุด สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ก็อาจจะต้องยอมตัดขาดทุนไปก่อน เป้าหมายก็คือรอให้ราคามันดีดกลับไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมที่ สี่พันสี่สิบเก้า หรือแนวต้าน สี่พันหนึ่งร้อย ค่ะ
ส่วนทองไทยรอรับแถวไหนดีครับ
ทองไทยก็อาจจะรอซื้อในโซนแนวรับ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ Stop loss ก็ตั้งต่ำกว่านั้น เช่น หลุด หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท เป้าหมายก็มองการดีดกลับไปที่ หกหมื่นสองพันสองร้อย หรือ หกหมื่นสองพันหกร้อย บาทค่ะ
ชัดเจนครับ มีทั้งสองแบบให้เลือกตามสไตล์เลย
ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเลือกใช้กลยุทธ์แบบไหนก็ตามคือเรื่องของวินัยในการตั้ง stop loss ค่ะ ย้ำเลยนะคะว่าสำคัญมาก โดยเฉพาะในภาวะที่ตลาดผันผวนสูงแบบนี้ ราคาขึ้นมาเยอะแล้ว การจำกัดความเสี่ยงเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกจริง ๆ ค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ต้องมีวินัยมาก ๆ สรุปภาพรวมวันนี้ ทองคำ spot นี่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่จริง ๆ ทะลุ สี่พัน ดอลลาร์ไปแล้ว ปัจจัยหนุนก็มาจากหลายทางเลย ทั้งเรื่องคาดการณ์ลดดอกเบี้ยของเฟด ปัญหา shutdown ในสหรัฐ แล้วก็ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ต่าง
ใช่ค่ะ แต่ในทางเทคนิคก็มีสัญญาณเตือนเรื่องความร้อนแรงเหมือนกัน อย่าง RSI ที่สูงปรี๊ดเลย ก็อาจจะต้องระวังการพักฐานได้
ครับ ส่วนทองไทยก็ตามขึ้นมาทะลุ หกหมื่นสองพัน บาทแล้ว กลยุทธ์ก็มีทั้งแบบ follow buy ไล่ตามเมื่อราคาแข็งแรง หรือจะรอ buy on dip ซื้อเมื่อย่อตัว แต่หัวใจสำคัญที่สุดอย่างที่ย้ำกัน คือต้องมี stop loss เสมอ
ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้อาจจะขอชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่า นอกเหนือจากพวกระดับราคาหรือ indicator ที่เราดูกันชัดๆ แบบนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะมีสัญญาณอะไรแฝงอื่น ๆ ในตลาดที่เราอาจจะต้องคอยสังเกตเป็นพิเศษไหม
สัญญาณแฝง เช่นอะไรครับ
ก็อาจจะเช่นเอ่อพฤติกรรมของนักลงทุนรายย่อยที่อาจจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด หรือมีความคึกคักผิดปกติ หรืออาจจะเป็นความเคลื่อนไหวแปลก ๆ ในตลาดสินทรัพย์อื่น ๆ ที่ปกติแล้วอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับทองคำโดยตรง คือมันอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่บ่งชี้ถึงจุดเริ่มต้นของการพักฐานครั้งสำคัญจริง ๆ ของทองคำซ่อนอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้ลองไปขบคิดกันต่อดูค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับว่า มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่เจาะลึกมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
เอาละครับ วันนี้เวลาของ The Deep Dive ก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ